ค่ะก็ขอกราบสวัสดีนะคะ ท่านยุคนลิ้มแหลมทองนะคะแล้วก็อาจารย์เปรมด้วยนะคะผู้จัดงานสมาคมอารักขาพืชไทยนะคะท่านวิทยากรทุกท่านนะคะ พร้อมกับผู้ ร่วมเข้ารับฟังสัมมนาในวันนี้นะคะ ดิฉันจากตัวแทนนะคะจากสมาคมผู้ประกอบการพืชผักผลไม้ไทยนะคะวันนี้ได้รับมอบหมายให้บรรยายในเรื่องของมุมมองตลาดต่อผลผลิตเกษตรปลอดภัยนะคะ เรามาดูเริ่มต้นจากผู้บริโภคก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร หัวข้อในการบรรยายในวันนี้นะคะจะมีทั้งหมด5หัวข้อนะคะแต่จะขอ โฟกัสที่หัวข้อที่2ถึงหัวข้อที่5นะคะเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมต้องเป็นเกษตรปลอดภัยนะคะแล้วก็ความต้องการของตลาดเกี่ยวกับเกษตรปลอดภัยนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเราเนี่ยจะต้องทำอย่างไรเราจะได้ยังไงนะคะในเรื่องของถ้าทำสินค้าเกษตรปลอดภัยแล้วนะคะจะได้อะไรกันบ้าง แต่ถ้าเราทำสินค้าไม่ปลอดภัยล่ะนะคะจะส่งผลกระทบอย่างไรนะคะอันนี้เป็นข้อมูลจากประสบการณ์จริงนะคะแล้วก็ข้อมูลในปัจจุบันนะคะจะเอามาแชร์ให้ ผู้ร่วมสัมมนานะคะได้เห็นข้อมูลนะคะ เรื่องนี้ขอแบบพูดไปเร็วๆแล้วกันนะคะเป็นพิธีว่า เกษตรปลอดภัยพื้นฐานจริงๆที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้นะคะขั้นพื้นฐานเลยก็คือ GAP นะคะเพื่อที่จะเป็นระบบที่ป้องกันอันตรายและความเสี่ยงของสินค้าเกษตรอาหารนะคะเพื่อให้สินค้านั้นนะคะมีความปลอดภัยทางด้านมาตรฐาน แล้วก็มีปลอดภัยเรื่องของแมลงศัตรูพืชพร้อมกับคุณภาพของผลผลิตที่ได้คุณภาพตามที่ลูกค้าต้องการ ซึ่งหัวข้อนี้นะคะตัว GAP เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ทั้งหมดนะคะ8ประการด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งน้ำแล้วก็พื้นที่ในการเพาะปลูกนะคะก็ต้องไม่เกิดการปนเปื้อนของผลผลิตนะคะ การใช้วัสดุอันตรายต้องใช้ตามฉลากนะคะที่กำหนดหรือข้อแนะนำของทางกรมวิชาการเกษตรนะคะและตัวนี้ต้องเป็นวัสดุที่ไม่ใช่เป็นวัสดุที่ห้ามใช้นะคะ ต้องเป็นวัสดุที่ไม่ใช่อยู่ในข้อกำหนดที่บอกว่าเป็นวัสดุอันตรายหรือห้ามใช้ตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะปัญหาในการส่งออกเราทุกวันนี้เนี่ยยังพบสารชนิดนี้ที่ใช้ใน เป็นปัจจัยการผลิตในปัจจุบันนี้อยู่นะคะเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้ดูนะคะ แล้วก็สารเคมีจะต้องถูกเก็บให้มิดชิดนะคะ ถัดมาเป็นเรื่องของกระบวนการจัดการนะคะในกระบวนการเก็บเกี่ยวนะคะจะต้องมีการวางแผนในการผลิตแล้วก็ควบคุมการผลิตนะคะตามหลักการปฏิบัติที่ดีของการเกษตรนะคะ สำหรับเรื่องของการเก็บเกี่ยวล่ะคะการเก็บเกี่ยวนั้นต้องเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงอายุของผลผลิตที่เหมาะสมนะคะแล้วเป็นช่วงที่ต้องให้ได้คุณภาพตามข้อกำหนดที่เราตกลงกับประเทศคู่ค้าด้วยเช่นกัน การพัก ผลิตผลผลิตการพักผลิตผลนะคะอันนี้จะรวมความไปตั้งแต่ พื้นที่การเพาะปลูกนะคะในแปลงนะคะจนกระทั่งการขนย้ายมาที่ จุดรวบรวมนะคะว่าจะต้องไม่มีการปนเปื้อนนะคะอันตรายต่างๆเข้าไปในผลผลิตซึ่งจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะ ถัดมาเรื่องของสุขลักษณะส่วนบุคคลนะคะผู้ที่ปฏิบัติงานต้องมีความรู้แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็นำมาปฏิบัตินะคะในการผลิตด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะข้อที่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าก็มีหลายระบบมากนะคะ ที่ทำเรื่องในเรื่องของการช่วยในการบันทึกเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ทราบกันดีอยู่ว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ผลิตของเรานะคะมักจะมีปัญหาตรงจุดนี้มากๆในเรื่องของการบันทึกข้อมูลนะคะซึ่งเป็น สิ่งที่สำคัญมากนะคะสำหรับในการที่จะผลิตสินค้าปลอดภัยเพื่อการส่งออกนะคะการบันทึกข้อมูลนั้นมีอะไรบ้างก็คือบันทึกเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยการผลิตและการปฏิบัติในทุกขั้นตอนของการผลิตรวมถึงการบันทึกข้อมูลการสำรวจและก็ป้องกันการกำจัดศัตรูพืชนะคะนอกนั้นนะคะก็มีเรื่องของผู้ที่รับซื้อปริมาณในการเก็บเกี่ยว lot number พร้อมกับพื้นที่ที่เก็บเกี่ยวด้วยนะคะ นี่คร่าวๆนะคะเราผ่านไปเร็วๆสำหรับหัวข้อแรกเราเริ่มมาดูกันหัวข้อที่2กันดีกว่าค่ะทำไมล่ะคะทำไมถึงต้อง ผลิตเกษตรปลอดภัย นะคะเรามีข้อมูลนะคะมาให้ดู มีเหตุผลทั้งหมดนะคะ5เหตุผลด้วยกันอันแรกค่ะ ผู้บริโภคต้องการลดความเสี่ยงของอันตราย ในสินค้าเกษตรและอาหาร ลองดูข้อมูลตรงนี้นะคะจริงๆแล้วมีข้อมูลเยอะมากเลยแต่ด้วยเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะก็เลยต้องเอาตัวอย่างมาได้ไม่มากพอนะคะลองดูนะคะข้อมูลตรงนี้นะคะเป็นผลการวิจัยผู้บริโภคนะคะในปี 2565 นะคะเป็นผลของการวิจัยของบริษัท Tetra Pak นะคะซึ่งเป็นผู้นำเสนอระบบ solution นะคะในเรื่องของระบบการแปรรูปแล้วก็บรรจุอาหารชั้นนำของโลกนะคะได้เปิดเผยงานวิจัยระดับนานาชาตินะคะที่ดำเนินการร่วมกับ Ipsos นะคะซึ่งเป็นบริษัท วิจัยทางด้านการตลาดนะคะพบว่า ผู้บริโภค 2 ใน 3 นะคะ มีความเห็นว่าความปลอดภัยของอาหารเป็นประเด็นหลักของสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ที่เกิดขึ้นมาถือว่าเป็นภัยคุกคามอันแท้จริงนะคะ ผู้บริโภคมีความคิดเห็นว่าเราจะต้องสร้างสมดุลให้กับการดำรงชีวิต ด้วยการ ดูแลเรื่องของอาหารปลอดภัยและใส่ใจในเรื่องของความยั่งยืนนะคะของโลกที่เราอาศัยอยู่นะคะ สถิติผลเป็นยังไงบ้างนะคะ สถิติที่บ่งว่านะคะผู้บริโภค 40% นะคะ วิตกกังวลเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหาร และการจัดการอาหาร การจัดหาอาหารในอนาคต นอกจากนั้นมากกว่า 50% ค่ะ ที่คิดว่าการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยอาหารเป็นหน้าที่ของใครคะ บริษัทผู้ผลิตค่ะ เป็นหน้าที่ของบริษัทผู้ผลิตอาหาร ซึ่งจะต้องให้ความใส่ใจเป็นอันดับแรกๆ เป็นอันดับต้น นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ นอกจากนั้นก็คือผู้บริโภค 2 ใน 3 นะคะ มีความคิดว่าสุขภาพที่ดีมาจาก สุขภาพที่ดีทำให้เกิดความปลอดภัยของชีวิตค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มมีความสำคัญแล้วนะคะ เพราะสภาพของสถานการณ์โควิดทำให้ความคิดนี้เป็นตัวเร่งที่เราต้องเริ่มปรับเปลี่ยนแล้วค่ะ เราจะใช้แนวคิดเดิมๆ mindset เดิมๆ ในการผลิตอาหาร ไม่ว่าจะบริโภคในประเทศหรือจะส่งออกก็ตามนะคะ เราจะต้องมีการเปลี่ยน mindset ใหม่ แล้วก็ให้ความตระหนักนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหาร สุดท้ายค่ะ ผู้บริโภค 60% มีความรู้สึกวิตกกังวลแล้วนะคะ สำหรับอาหารที่ซื้อหาบริโภคเข้ามาว่าสุขอนามัย ถูกสุขอนามัย และปลอดภัยในการบริโภคหรือไม่นะคะ นี่คือเพียงแค่1ตัวอย่างนะคะของข้อมูลนะคะที่เอานำมานำเสนอนะคะ เหตุผลที่2ค่ะ เราต้องผลิต อาหารปลอดภัยเพราะว่าประเทศไทย ยังคงจะต้องเป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกสินค้าเกษตรอาหารที่สำคัญของโลก เราไม่ได้มองแค่อาหารที่ โอเค เราเนี่ยผลิตเพื่อบริโภคเป็นหลักก่อน เรากลับมาใส่ใจคนในประเทศเราก่อนนะคะ ถึงแม้เราจะเป็นผู้ส่งออกก็ตามนะคะ ยังมองว่าถ้าการผลิตนะคะที่ได้คุณภาพสำหรับการบริโภคในประเทศที่เหลือเราค่อยส่งออกนะคะ มันจะเกิดการ trust หรือความเชื่อมั่นสำหรับ ผู้บริโภคในต่างประเทศมากกว่านะคะเราอยากลบ mindset ที่บอกว่าทำดีเพื่อส่งออก ไม่เอานะคะเรามองว่าเรากลับหันมาใส่ใจดูแลกันก่อนนะคะแต่ยังไงเรา จะต้องรักษาแชมป์ของการที่จะเป็นผู้ผลิตและส่งออกของสินค้าเกษตรอาหารที่สำคัญของโลกนะคะ ถึงแม้สถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะ เราก็ยังเห็นข้อมูลข่าวสารนะคะว่าโอกาสนะคะในการส่งสินค้าพวกอาหารของเราเนี่ยนะคะยังรักษาลำดับได้นะคะตัวเลขของการส่งออกก็ยังเหนือระดับ 20,000 ล้าน US ดอลลาร์นะคะก็ถือว่าก็เกิดการขยายตัวนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารผลไม้ผักผลไม้แปรรูปต่างๆนะคะก็มีแนวโน้มที่สูงขึ้นแต่ค่ะ นิดนึงนะคะเริ่มมีข่าวจากสมาคม แปรรูปต่างๆนะคะเริ่มมีข่าวออกมาแล้วว่าเริ่มมีเสียงออกมานิดๆแล้วว่า ศักยภาพในการแข่งขันเรากำลังจะลดน้อยลงไปด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้น เป็นช่วงเวลาที่เราคงจะต้องกลับมานะคะเพื่อที่จะดูในเรื่องของใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหารนะคะ อันที่3เหตุผลอันที่3ค่ะประเทศผู้นำเข้าต่างกำหนดมาตรฐานสินค้าปลอดภัยและอาหารให้กับผู้ส่งออกนะคะที่จะต้องยึดถือปฏิบัติตามถือเป็นข้อกฎหมายนะคะ ยกตัวอย่างมาให้นะคะประมาณ4ตัวอย่างด้วยกันนะคะอันนี้เอาล่าสุดเลยละกันนะคะ ก็ล่าสุดก็เป็นของปีที่แล้วนะคะก็คือ 6 ตุลา 2564 นะคะทางยุโรปเองนะคะก็ได้ทบทวนเรื่องของความปลอดภัยของสารกำจัดศัตรูพืชนะคะชื่ออะบาเมตรินนะคะมีการที่จะ ประเมินทางพิษวิทยาด้วยค่าอ้างอิงใหม่ที่ลดลงไปจากเดิมนะคะและการประเมินความเสี่ยงจากความเป็นพิษเฉียบพลันส่งผลให้ไม่สามารถยกเว้นในสินค้าสำหรับสินค้าบริโภค สินค้าโภคภัณฑ์ใน 12 รายการนะคะ จะเห็นว่ามีการทบทวนและก็ปรับลดค่า MRL ลงนะคะจากตัวอย่างนะคะจะเห็นว่ามะเขือเทศกำหนดไว้ 0.015 นะคะมิลลิกรัมต่อกิโลก็ถือว่าน้อยมากเลยนะคะดังนั้นในประเทศเขาก็ดูแลนะคะดังนั้นสินค้าที่เราจะส่งไปให้เขาเนี่ยก็จะต้องเข้าข่ายในการควบคุมเรื่องค่า MRL ของสารตัวพวกนี้ด้วยเช่นกันนะคะลองดูตัวอย่างถัดมาค่ะเรายังอยู่ที่ยุโรปนะคะตัวนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกันเท่าไหร่นะคะเป็นการปรับเปลี่ยนค่ามาตรฐานนะคะ MRL นะคะของสารตัวเบนโซวินดิฟูไพนะคะในเป็นสินค้าแปรรูปในสมุนไพรสดแล้วก็ดอกไม้ทานได้นะคะ ก็มีการลดค่า MRL อยู่เหมือนกันนะคะเป็น MRL อยู่ที่ 1.0 นะคะจะเห็นว่า ทางตลาดนะคะหรือประเทศคู่ค้าเรามีการทบทวนค่าตัวสารเคมีตกค้างนะคะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้บริโภคเขาอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็แนวโน้มค่าตัวพวกนี้ก็จะมีลดต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะในค่าของ MRL แล้วก็ตัว MRL ของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะคะก็ขึ้นอยู่กับของแต่ละโซนประเทศนะคะ ถัดมาค่ะเป็นอันนี้ลองมาดูตัวอย่างของสาธารณรัฐเกาหลีดูนะคะเป็นค่า MRL ของโคไพริฟอสแล้วก็โคไพริฟอสเมทิลนะคะ ก็อันนี้เนี่ยประกาศไว้นะคะตั้งแต่ 10 กันยายน 2564 ค่ะทำการเพิกถอนค่าปริมาณสารพิษตกค้างนะคะของตัวสารโคไพริฟอสนี้นะคะว่าให้ห้ามมิให้ผลิตนำเข้าส่งออกแม้กระทั่งครอบครองนะคะมีผลกระทบยังไงค่ะลองมาดูผลกระทบต่อนะคะการที่เขาจะนำเข้าลำไยและทุเรียนของประเทศไทยนะคะ ถ้าเกิดค่าเพิกถอนตัวนี้มีนะคะก็คือเป็นการเพิกถอนสารตัวนี้นะคะก็ต้องควบคุมค่าอยู่ที่ 0.01 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ส่งออกก็ต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ควบคุม พืชทุกชนิดนะคะโดยเฉพาะลำไยแล้วก็ทุเรียนนะคะเพื่อที่จะส่งออกไปที่เกาหลีด้วย ค่ะอันนี้ก็ของจีนนะคะแต่ของจีนนิดนึงก็เป็นเรื่องของการปรับมาตรฐานสินค้าเกษตรอินทรีย์นะคะก็จะเห็นว่ามีการทบทวนอยู่เรื่อยๆเลยนะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูทุกประเทศคู่ค้าเรานะคะในหลายๆทวีปนะคะจะเห็นว่ามีการทบทวนแล้วก็ปรับค่าตัวนี้เนี่ย ให้มีปริมาณของค่า MRL เนี่ยลดลงเรื่อยๆอันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อเกิดอันตรายต่อร่างกาย GMO และอะไรอื่นๆอีกนะคะ ข้อมูลตัวนี้เพื่อให้เกิดความตระหนักค่ะว่าเราหยุดนิ่งไม่ได้ละนะคะ สินค้าปลอดภัยการเกษตรแบบปลอดภัยนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการที่เราจะ ยังคงอยู่นะคะในเรื่องของการผลิตความมั่นคงสินค้าหรือความมั่นคงทางด้านอาหาร ค่ะ เหตุผลอีกประการหนึ่งนะคะก็คือว่าการผลิตสินค้าปลอดภัยนะยังต่ำนะคะยังขอยืนยันว่าขั้นต่ำเลยนะคะเพราะเนื่องจากว่าได้ลงพื้นที่ไปหลายๆที่เนี่ยก็ยังพบว่า เกษตรกรนะคะในการที่จะขึ้นรับรองของ GAP เนี่ยก็เริ่มถดถอยลงต้องบอกเริ่มถดถอยลงนะคะอาจจะหมดแรงกันไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ยังยืนยันว่าการที่เราจะทำสินค้าปลอดภัยนะคะ GAP ยังเป็นพื้นฐานนะคะ มาตรฐานที่เป็นพื้นฐานของการผลิตอาหารปลอดภัยอยู่นะคะ สุดท้ายค่ะเหตุผลก็คือว่าเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะซึ่ง ท่านสัตวแพทย์ยุคนนะคะได้เรียนให้ทราบไปนะคะตั้งแต่ตอนต้นชั่วโมงที่ผ่านมานะคะมันจะทำให้เกิดความยั่งยืนทางทรัพยากรค่ะรักษาระบบนิเวศและเกิดความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะเราจะเห็นว่าอาหารเป็นสิ่งจำเป็นนะคะต่อการดำรงชีวิตนะคะดังนั้น สิ่งที่เราจะบริโภคเข้าไปก็ควรที่ต้องมีความปลอดภัยนะคะ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยทุกๆประเทศนะคะพูดถึงความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านตะวันออกกลางยุโรป อเมริกานะคะจะเห็นว่าผู้บริโภคนะคะมีความตระหนักแล้วก็มีความกังวลในเรื่องนี้มาก อย่างน้อยค่ะประเทศไทยนะคะเราเคยทำงานอยู่กับ FDA นะคะตอนนั้นได้ทำงานร่วมกันนะคะในการพัฒนาพื้นที่เพาะปลูกนะคะที่ทางประเทศรอบบ้านเรานะคะ ก็ยังมีข้อมูลยืนยันว่าใช่ไหมคะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ยังเป็นอุดมสมบูรณ์เขาบอกว่ารวมประเทศไทยลาวเวียดนามกัมพูชารวมกันแล้วนะคะพื้นที่แห่งนี้นะคะสามารถผลิตอาหารเลี้ยงคนทั้งโลกได้นี่ข้อมูลจาก FDA นะคะ แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดความสูญเสียในระหว่างกระบวนการ post harvest มากที่สุดนะคะดังนั้นยังไงเนี่ยถ้าเราเนี่ยหันกลับมาใส่ใจระบบนิเวศนะคะเราก็จะสามารถสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารได้ล่าสุดเลยนะคะบราซิลเราจะทราบว่าประเทศบราซิลเนี่ยเป็นประเทศที่ส่งออกกาแฟเนี่ยมากที่สุดนะคะแต่ณปัจจุบันนี้เชื่อไหมคะว่าผลผลิตเขาน้อยลงเป็นเพราะอะไร ปกติกาแฟจะปลูกในป่านะคะแต่พอปลูกเนี่ยก็มีการทำลายป่าทำให้แมลงที่ช่วยผสมเกสรนะคะมีปริมาณประชากรของแมลงลดน้อยลงก็มีผลต่อคือผลผลิตก็น้อยลงนะคะดังนั้นเราเริ่มเห็นหรือยังคะว่าสำคัญมากๆในการรักษาระบบนิเวศนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหาร มาหัวข้อที่3นะคะเรื่องของข้อกำหนดความต้องการของตลาดกับเกษตรปลอดภัยนะคะจะขอยกตัวอย่างจากประสบการณ์เลยเพราะว่า ตัวเองเป็นผู้ประกอบการส่งออกพืชผักผลไม้ไปยังประเทศยุโรปนะคะ ลองดูเคสดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะความต้องการทางด้านอาหารเกษตรปลอดภัยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาตรฐานในการส่งออกผักผลไม้ไปประเทศยุโรปนะคะเขา concern นะคะในเรื่องอะไรบ้าง ความปลอดภัยในเรื่องของ 1. สารเคมีตกค้างนะคะ อันที่ 2 เชื้อที่ก่อเกิดอันตรายต่อสุขภาพ เช่น อีโคไล ซัลโมเนลลา ซิเจลลา อะไรต่างๆนะคะ อันที่ 3 เรื่องของสิ่งแวดล้อม คือความปลอดภัยจากศัตรูพืชกักกัน เช่นหนอนชอนใบ แมลงหวี่ขาว แมลงวันทอง เพลี้ยไฟ อันนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีเรื่องของ GMO นะคะ ที่ยังไม่ได้ใส่เข้ามาในนี้นะคะ ก็เราก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ความปลอดภัยที่เกษตรบ้านเรานะคะ จะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลนะคะ คราวนี้เนี่ยเรามีการส่งออกพืชผักผลไม้ไปนะคะ ก็ทุกตัวจะต้องอยู่ภายใต้มาตรฐานข้อบังคับกฎหมายนะคะ ที่ทางยุโรปกำหนดนะคะ ก็มีความเข้มงวดมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งมีบางกลุ่มของสินค้ามีความเข้มงวดเป็นพิเศษนะคะ เราเลยต้องมีมาตรการควบคุมพิเศษสำหรับพืชบางกลุ่มนะคะ โดยเฉพาะสินค้าพืชผักสมุนไพรนะคะ ที่ส่งไป เช่นกลุ่มของพริกกะเพราโหระพา ณ ปัจจุบันนี้มี 22 รายการ แล้วก็จะเริ่มมีมากขึ้นแล้วค่ะ ในอีกหลายๆตัวนะคะ เท่าที่ได้ประชุม ปรับระบบใหม่ที่ทางยุโรปได้แจ้งมาที่ทางกรมวิชาการเกษตรนะคะ จะไม่ใช่มีเพียงแค่นี้ จะเริ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะ และให้ดูว่าปริมาณที่เราส่งออกนะคะ พืชผักโดยรวม ไอ้พืชตัวกลุ่ม EL อ่ะที่ พิเศษนะ จากเดิมก็พืชผักผลไม้ก็พิเศษอยู่แล้วนะคะ ในการส่งออกไปยุโรป มาเจอ EL ด้วยพิเศษสุดๆเนี่ย ตอนนี้เมื่อก่อนนี้อันนี้คือข้อมูลของเก่านะคะ เพราะว่า ใช้ Presentation ที่ทำเมื่อปี 62 อยู่นะคะ ปัจจุบันนี้เข้าปี 65 แล้วนะค่ะ สินค้า EL ปริมาณ 30% ปัจจุบันนี้เพิ่มมากขึ้น ลองมาดูปริมาณการส่งออกดูนะคะ เมื่อก่อนปี 2553 คือจุดเริ่มต้นของการควบคุมความปลอดภัยของทางสินค้าของทางยุโรปนะคะ จริงๆก็มีก่อนหน้านั้นนะคะ แต่ที่เราเทียบเคียงไว้ก็คือประเด็นตั้งแต่ปี 2553 ลองมาดูสิคะว่าจากมาตรการควบคุมความปลอดภัยของคู่ค้าในตลาดเรานะคะ มีความควบคุมเข้มมากขึ้น จากปริมาณที่เคยส่งออก 100% ณ ปี 62 เหลือเพียงแค่ 21.67% เอง เห็นไหมคะ มันมีผลโดยตรงเลยนะคะ ในเรื่องกับการส่งออกว่าได้หรือไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะยังมีความต้องการอยู่ในสินค้าไทย พืชผักไทย แต่ถ้าเราไม่ปรับมาตรฐานให้ไปสอดคล้องกับกฎระเบียบของคู่ค้า ก็มีผลอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ สาเหตุของการส่งออกสินค้าผัก EL ที่ลดลงนะคะ ก็ทางสหภาพยุโรปเองกำหนดการควบคุมแมลงศัตรูพืชที่เข้มงวดมากขึ้นนะคะ มีแมลงศัตรูพืชที่หลากหลายขึ้นนะคะ แล้วก็มีค่าสารเคมีตกค้าง MRL ที่มีค่าอนุญาตที่ลดต่ำลงไปนะคะ สินค้าเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ อย่างที่ท่านดร.เปรมได้แจ้งไว้นะคะ เวียดนามคู่แข่งที่น่ากลัวมาก แล้วก็น่าจะนำเราไปแล้วนะคะ ต้องเรียนให้ทราบอย่างนั้น เราลองเนื่องจากว่าทำส่งออกแล้วตอนนี้เราก็ขยายไปทางด้านเรื่องของออนไลน์ด้วยนะคะ เราลองใช้ keyword ในการ search ดู ข้าวไทยตอนนี้ไม่ได้เป็น keyword ที่ถูกค้นหาในอีคอมเมิร์ซเป็นลำดับต้นๆแล้วนะคะ หายไปแล้วนะคะ แล้วเราลองเช็คราคาข้าวนะคะในการส่งออกไปที่ตะวันออกกลางนะคะมีลูกค้ามีความสนใจเข้ามา ราคาเราก็ยังสู้ไม่ได้นะคะ ค่ะโอเคเหลือเวลาน้อยงั้นขอไปเร็วๆนะคะ ยังมีอีกนิดหนึ่ง คราวนี้เนี่ยภายในประเทศก็มีกฎระเบียบที่เข้มงวดเรื่องของแมลงศัตรูพืชนะคะ แล้วก็ขาดเทคโนโลยีในการเพาะปลูกนะคะ ที่จะให้ปลอดภัย พิษสารเคมี แล้วก็ ในเรื่องของสารพิษตกค้างแล้วก็แมลงศัตรูพืช ข้อเสนอแนะนะคะก็ ทุกวันนี้ถ้าเราได้รับ alert นะคะในเรื่องของสารเคมีนะคะเราหรือโดยเฉพาะแมลงศัตรูพืชนะคะ ผู้ประกอบการจะถูกปิดโรงงานนะคะไม่ปิดโรงงานก็คือยกเลิกให้พักการส่งออกพืชนั้นโทษทีพักการส่งออกพืชนั้นนะคะ มันก็จะเป็นผลกระทบกับภาพโดยรวมเลยนะคะ แล้วก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยนะคะได้มีการปรับบทลงโทษลงนะคะ แล้ว ก็มีการช่วยเรื่องของการส่งเสริมเทคโนโลยีการเพาะปลูกนะคะ ให้เหมาะกับการจัดการแมลงศัตรูพืชนะคะ ให้สอดคล้องกับประเทศปลายทางนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมศักยภาพในการแข่งขัน ทางด้านเรื่องของการค้าและต้นทุนการผลิตกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ผลที่ได้รับก็คือว่าก็คาดว่าจะสามารถส่งออกได้มากขึ้น ผู้ประกอบก็สามารถขยายตลาดได้นะคะ เกษตรกรมีเทคโนโลยีมาตรฐานในการปลอดภัยนะคะ คราวนี้เรามาดูหัวข้อนะคะใกล้สุดท้ายนะคะ หัวข้อที่ 4 นะคะ เรื่องของว่าหากส่งออกสินค้าที่ไม่ปลอดภัยจะส่งผลกระทบยังไง เรามาดูสถิติค่ะ ล่าสุดที่ได้มีการประชุมนะคะ สินค้าที่เราส่งออกไปในพวกพืชผักผลไม้สดนะคะ ได้รับการแจ้งเตือนและปิด alert และ Eurofit นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของสารเคมีตกค้างแล้วก็แมลงศัตรูพืช ในยุโรปมีการแจ้งเตือนทั้งหมดทั้งสิ้น 74 ครั้ง ในอังกฤษนะคะ สหราชอาณาจักรซึ่ง Brexit ออกมาแล้วนะคะ ก็แจ้งเตือนอยู่ประมาณ 63 ครั้ง รวมทั้งหมดเป็น 137 ครั้งนะคะ เป็นการ alert จากการพบศัตรูพืช 70 กว่าครั้ง ถือว่าเกิน 50% เลยนะคะ ผลหากมีการถูกแจ้งเตือนในระบบ Rapid Alert แล้วก็ Eurofit ก็คือว่าเมื่อกี้เรียนให้ทราบแล้ว ผู้ประกอบการนะคะ ผู้ส่งออกแล้วก็โรงคัดบรรจุนะคะ จะต้อง พักในการส่งออกพืชนั้นนะคะ จนกว่าเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาให้มีประสิทธิภาพเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ สุดท้ายค่ะ ชี้สุดท้ายแล้วค่ะ เวลาหมดแล้ว คือข้อ 5 นะคะ จะได้อย่างไร จะได้อะไรหากผลิตเกษตรที่ปลอดภัยนะคะ เรามาดูว่าปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้นประเทศไทยนะคะ สามารถที่จะผลิต สินค้าที่ได้รับคุณภาพทำให้เกิดการ trust หรือความน่าเชื่อถือกับประเทศคู่ค้า เราคงจะพูดแค่ว่า เพื่อให้ปริมาณส่งออกเพิ่มมากขึ้นไม่ได้อยู่แล้วล่ะค่ะ เราอาจจะต้องมองว่า เพื่อที่จะให้เราอยู่ต่อนะคะ ในการที่จะเป็นผู้ผลิตในสินค้าเกษตรมากกว่านะคะตอนนี้เราคงไม่ได้มองแค่ปริมาณเพื่อเพิ่มมากขึ้น เอาเป็นว่าขอให้เราได้ไปต่อจากตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราทำผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้ผลิตผู้บริโภคแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในห่วงโซ่การผลิตมีสุขภาพที่ดีค่ะ กิน กินอิ่มนอนหลับอยู่เย็นนะคะ อย่างเมื่อกี้นะคะค่ะ แล้วก็มีความมั่นคงทางด้านอาหาร มีความยั่งยืนทางด้านทรัพยากร สุดท้ายค่ะ ระบบนิเวศนะคะและเป็นการรักษาระบบนิเวศไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อความมั่นคงทางด้านอาหารค่ะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หมดเวลา ขอบพระคุณมากๆค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ